สวัสดีคุณผู้ชม Sport Bar ทุกท่านนะคะ ต้อนรับเข้าสู่ Sportbar Newcastle Weekly ค่ะ กับการรวบรวมข่าวสารความเคลื่อนไหวของทีมสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดทีมดังในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะ ประเดิมกันด้วยเรื่องของเฟราน ตอเรส นักเตะทีมชาติสเปนของบาร์เซโลนายักษ์ใหญ่ในลาลิก้านะคะ ซึ่งก็มีข่าวกับสาลิกาดงมาโดยตลอดแล้วค่ะ โดยสาลิกาดงเองก็หวังว่าจะได้ตัวตอเรสมาเสริมในตำแหน่งกองหน้าให้ทีม หลังจากที่ฤดูกาลที่ผ่านมา ทีมประสบกับปัญหาในเกมรุกนะคะ นักเตะหลายต่อหลายรายเนี่ยมีอาการบาดเจ็บอยู่บ่อยครั้ง วันนี้ค่ะจึงจะพาไปทำความรู้จักกับนักเตะรายนี้กันแล้วค่ะ เฟราน ตอเรส ชื่อเต็มๆว่าเฟราน ตอเรส กาซิอา เกิดวันที่ 29 กุมภาพันธ์ ปี 2543 นะคะ อายุ 24 ปีค่ะ ส่วนสูง 184 เซนติเมตร เขาเป็นนักฟุตบอลชาวสเปนนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็สวมเสื้อหมายเลข 7 เล่นในตำแหน่งกองหน้าและปีกให้กับทางด้านของบาร์เซโลนาในลีกลาลีกาสเปนแล้วค่ะ แล้วเขาเองก็เริ่มเล่นฟุตบอลกับทีมเยาวชนของสโมสรฟุตบอลบาเลนเซียในปี 2006 จนถึงปี 2017 นะคะ แล้วก็สามารถที่จะขึ้นทีมชุดใหญ่เป็นนักฟุตบอลอาชีพกับสโมสรฟุตบอลบาเลนเซียได้ในปี 2017 ถึง 2020 โดยลงสนามให้กับทัพค้างคาวไปแล้วทั้งสิ้น 97 นัดยิงไป 9 ประตูด้วยกันแล้วค่ะ จากนั้นในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ประกาศผ่านทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสร เรื่องการคว้าตัวเฟราน ตอเรส แนวรุกรายนี้มาจากบาเลนเซีย เพื่อที่จะเข้ามาทดแทนตำแหน่งของเลรอย ซาเน่ โดยเซ็นสัญญากันจนถึงปี 2025 ค่ะ ด้วยค่าตัว 23 ล้านยูโร หรือว่าราวๆ 874 ล้านบาทนะคะ ซึ่งเขาลงสนามรับใช้เรือใบสีฟ้าไปทั้งสิ้น 43 นัด ยิงได้ 16 ประตูในทุกรายการค่ะ แต่หลังจากที่ไม่สามารถจะยึดตำแหน่งตัวจริงได้ตั้งแต่ย้ายมาจากบาเลนเซีย เขาเองก็ตัดสินใจกลับไปสเปนอีกครั้งนะคะ โดยมีทางด้านเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมของชาบี เอร์นันเดส ซึ่งขณะนั้นกำลังต้องการนักเตะที่จะเข้ามาเพิ่มความอันตรายในพื้นที่สุดท้าย และเชื่อว่าแข้งรายนี้แหละค่ะ จะเข้ามาเติมเต็มส่วนดังกล่าวได้เป็นอย่างดี เพราะว่านักเตะทีมชาติสเปนรายนี้มีทั้งความคล่องแคล่ว ว่องไว ปราดเปรียว และจบสกอร์ได้อย่างเฉียบคมนะคะ ที่สำคัญคือการที่เขาเนี่ยสามารถเล่นได้หลายตำแหน่ง ทั้งในแนวรุก ปีกซ้าย ปีกขวา และกองหน้า จึงทำการคว้านักเตะรายนี้มาเป็นสมาชิกใหม่ของทีมแล้วค่ะ ด้วยค่าตัวที่อยู่ที่ราวๆ 55 ล้านยูโร พร้อมโบนัส 10 ล้านยูโรนะคะ ซึ่งเซ็นสัญญายาวถึง 5 ปีเต็ม และมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่รังคัมนูต่อหน้าแฟนบอล พร้อมกับโจลาปอตา ประธานสโมสร เมื่อวันที่ 3 มกราคมปี 2022 ค่ะ ซึ่งตอเรสมีการให้สัมภาษณ์หลังเปิดตัวด้วยนะคะว่าถือเป็นวันที่พิเศษและสำคัญมากสำหรับตนรวมไปถึงครอบครัว อยากจะขอบคุณแฟนๆที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี ตนตั้งตารอที่จะได้ลงเล่นในสนามคัมนูไม่ไหวอีกแล้ว แต่ปีกหนุ่มวัย 24 ปีรายนี้กลับไม่สามารถงัดฟอร์มเด่นออกมาได้อย่างสม่ำเสมอนะคะ ส่งผลให้เจ้าตัวเนี่ยต้องนั่งสำรองอยู่บ่อยครั้งเลยค่ะ และเมื่อเข้าสู่ฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เขาก็ตกเป็นตัวสำรองของอันซูฟาติ ปีกลูกหม้อของสโมสร และราฟินญา ปีกบราซิลที่ซื้อมาจากลีดยูไนเต็ดนะคะ รวมไปถึงยังมีอุสมานเดมเบเล่ที่สามารถกลับมาระเบิดฟอร์มโหดหลังจากโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งจากฟอร์มที่ไม่มีความสม่ำเสมอของตอเรสทำให้มีข่าวออกมาเป็นระยะแล้วค่ะ ว่าบาร์เซโลนานั้นเตรียมปล่อยตัวรุกทีมชาติสเปนรายนี้ออกจากทีม พร้อมตั้งราคาขายไว้ที่ 25 ล้านยูโร แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีแผนตั้งราคาขายเอาไว้ที่ 40 ล้านยูโรก็ตามนะคะ ซึ่งขณะนั้นก็มีสโมสรใหญ่ไม่กี่ทีมแหละค่ะที่สนใจดึงตอเรสไปร่วมทีมนะคะโดยมีการสันนิษฐานว่าการตั้งราคาไว้ที่ 40 ล้านยูโรนั้นเป็นราคาที่สูงจนเกินไป จึงอาจทำให้ไม่มีทีมใหญ่สนใจแข้งรายนี้ และทางฝั่งตอเรสเองค่ะ เขาก็ยืนยันด้วยนะคะว่าไม่ต้องการย้ายออกจากบาร์เซโลนา กระทั่งในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 ฟอร์มของตัวรุกรายนี้ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นเท่าที่ควรนะคะ จบฤดูกาลไปด้วยการลงสนามไป 42 นัดยิงไป 11 ประตูค่ะ ล่าสุดทางด้านของมุนโดเดปอร์ติโบรายงานนะคะว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดสโมสรในพรีเมียร์ลีกยื่นข้อเสนอมูลค่า 15 ล้านยูโรบวกกับโบนัส 5 ล้านยูโรไปถึงบาร์เซโลนาเพื่อขอเซ็นสัญญากับเฟราน ตอเรสเนื่องจากว่าดาวเตะรายนี้ค่ะเคยมีประสบการณ์การค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกมาแล้วกับแมนเชสเตอร์ซิตี้และต้องการได้ตัวนักเตะรายนี้มาเติมเต็มเกมรุกของทีมนะคะ ซึ่งในฤดูกาลที่ผ่านมานั้นจะเห็นได้เลยค่ะว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดสโมสรมหาเศรษฐีแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำของกุนซืออย่างเอ็ดดี้ฮาวต้องเผชิญกับวิกฤตผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บไปมากกว่าครึ่งทีมนะคะ ปัญหาดังกล่าวนี้เองล่ะค่ะทำให้ฮาวจำเป็นต้องเดินหน้าหานักเตะใหม่ๆเข้ามาทดแทนในแต่ละตำแหน่ง แต่การยื่นข้อเสนอไปให้ทางฝั่งอาซูกราน่าก็ยังคงไม่ได้รับการตอบรับนะคะแล้วก็นิ่งเฉยกับข้อเสนอดังกล่าวอยู่ ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าบาร์ซ่ามองนะคะว่าการปล่อยนักเตะออกไปควรจะได้ราคาที่ดีกว่านี้เพื่อนำไปต่อยอดในตำแหน่งอื่นๆนั่นเองแหละค่ะ แต่สื่อเองเขาก็คาดการณ์กันนะคะว่ามีโอกาสที่ The Magpies จะลองสอบถามข้อมูลไปยังบาร์ซ่าเกี่ยวกับโอกาสการคว้าตัวเฟราน ตอเรสอีกครั้ง เพราะหากว่านิวคาสเซิลทุ่มเงินตามที่บาร์ซ่าต้องการเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้การเจรจาในครั้งนี้รุดหน้าและก้าวกระโดดไปอย่างรวดเร็วเลยค่ะ แต่ในฤดูกาลที่ผ่านๆมานะคะเฟราน ตอเรสเองเขาก็ยังมีจุดที่ต้องบอกว่าจะต้องปรับตัวให้เข้ากับระบบการเล่นของทีมบาร์ซ่าอยู่พอสมควรเลยนะคะซึ่งเขาเองก็อาจจะต้องพบกับอุปสรรคหลากหลายเลยแหละค่ะทั้งอาการบาดเจ็บรวมถึงโอกาสในการลงสนามที่ต้องบอกว่าอาจจะไม่สม่ำเสมอเท่าที่ควรนะคะ แต่เขาก็ถือว่าเป็นนักเตะที่มีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นไปเป็นนักเตะชั้นนำของโลกได้ในอนาคตละค่ะและยังต้องพัฒนาฝีเท้ากันต่อไปนะคะด้วยวัยที่อาจจะยังน้อยอยู่นะคะเพียงแค่วัย 24 ปีก็ทำให้เขาถือเป็นดาวรุ่งอีกหนึ่งคนในวงการฟุตบอลยุโรปที่ได้รับการจับตามองเป็นอย่างมากในปัจจุบันแล้วค่ะ หลังจากนี้จับตาดูกันต่อไปนะคะว่าเฟราน ตอเรสจะกลายมาเป็นสมาชิกใหม่ในถิ่นเซนต์เจมส์พาร์คหรือไม่ หรือว่าจะยังได้เห็นเขาพิสูจน์ตัวเองกับอัลซูกราน่าต่อไปในฤดูกาลหน้าค่ะ